ตรงนี้ก็จะเป็น ตัว อะไรนะตัวตัวเลื่อนเปิดปิดชิ้นงานนะครับให้ชิ้นงานเร็วหรือช้าเนาะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับช่องมันจะค่อนข้างใหญ่ก็ใส่เกลียวตัวนี้สักสองตัวก็ก็น่าจะดีเพราะตัวนี้มันกับอ่าตัวตัวหัวสับจะค่อนข้างเล็ก ครับก็เลยใส่แค่เกลียวเดียวพอก็จะได้มีแรงขับเพิ่มเติมครับ ตอนนี้ก็ระบบเนาะ ส่วนโมมีโมเลตัวใหญ่ตัวหนึ่งเนาะอ่าตัวนี้เป็นอ่ามอเตอร์ใช่ไหมครับมอเตอร์เนาะผมจะใช้เป็นเกียร์มอเตอร์เกียร์ทดแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมครับก็จะโยงใส่ในลักษณะนี้ครับต่อจากปลายเกียร์ส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ที่ต่อเฟืองตอนนี้ผมต่อใส่อ่า เกียร์ทดเนาะแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมครับตรงนี้ให้ต่อใส่โมเล่ตัวที่เป็นโมเล่อ่ายี่สิบแปดนิ้วครับครับตอนนี้นะครับชุดนี้ก็ต่อเป็นโมเล่ตัวใหญ่เนาะ แล้วก็เอาโมเล่นะครับ มาเชื่อมเข้าสายพานตรงตรงนี้ครับ สายพานตรงนี้เนาะอ่าเป็นตัวขับแทนในตัวนี้นะครับครับ ครับตัวนี้พอพอพอมองออกเนาะครับก็จะเป็นโมเล่ตัวใหญ่ครับมาขับเข้าตรงนี้ ครับก็ต่อโมเล่อีกชุดนึงมาขับตรงนี้เป็นตัวโมอ่าโมเล่ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับมาขับโมเล่ตัวใหญ่เพื่อจะได้อัตราทด ครับลักษณะงานเนาะก็จะ เนี่ยครับพอขับปุ๊บก็จะขับขึ้นมาด้านบนนี่ครับแล้วก็ขับขึ้นไปหาตัวเกลียวป้อนชิ้นงาน ครับตัวนี้ก็จะเป็นช่อง service ครับ ช่อง service เนาะนี่ครับ ก็จะขับในลักษณะนี้เลยครับ เอาเครื่องยนต์มาต่อใส่มอเตอร์นะแบบนี้เลย ส่วน เพลาที่ขับนะครับก็จะขับในลักษณะนี้ก็จะโยงๆขึ้นมาเงี้ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง service เพิ่มเติมเอา ช่อง service เพิ่มเติมเนาะ โอเค ครับตัวนี้ก็ อ่าเป็นช่องสวิตช์สำหรับเปิดปิดได้ครับ อ่ะ นี่นะครับครับเป็นช่องสวิตช์ทำแข็งๆนิดนึงนะครับเพราะตัวนี้มันจะไปกระแทกกับชิ้นงาน แต่ชิ้นงานทีนี้ถ้าเป็นเหล็กบางๆนะครับตัวนี้ก็อาจจะพังได้ ผมก็จะใช้เหล็กค่อนข้างหนาหน่อย ตัวนี้ก็เป็นช่องสวิตช์อีกช่องนึงครับ ถ้าทำสูงมากทีนี้ชิ้นงานมันจะไปอัดกันด้านบนแล้วทีนี้ชิ้นงานจะไม่ค่อยลง ครับ โอเค ขอบตรงนี้ก็จะเป็นช่องสวิตช์อีกช่องหนึ่ง ครับ ช่องสวิตช์จะมีสองที่ นี้เนาะผมติดตั้งใส่มอเตอร์ซึ่งเป็นมอเตอร์เกียร์อัตราทดจะค่อนข้างสูงใช่ไหมครับ ก็ให้เอาโมเล่ติดตั้งตรงนี้นะครับติดตั้งตรงนี้เนาะ ตั้งตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เอาโยงสายพานใส่ตรงนู้นนะครับก็ทำโมเล่เพิ่มมาอีกชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งนะครับ อ่าต่อต่อจากท้ายเกียร์ ครับ ที่เหลือก็เอาโมเล่ตัวนี้ครับขับเคลื่อนตรงนี้ก็ต่อจากท้ายเกียร์เช่นกัน ครับส่วนเพลาสองนิ้วนะครับผมค่อนข้างยาวก็ไปตัดออกก็จะต้องทำเป็นใส่หน้าแปลนลักษณะแบบนี้ครับ อ่าเชื่อมต่อลักษณะนี้ก็ติดกับเสา ครับลักษณะแบบนี้ ครับ ตัวนี้เป็นเหล็ก กลมเท่านั้นนะครับขนาดสองนิ้วกว่าๆอ่า ครับตัวนี้ก็จะเป็นเพลานิ้วครึ่งครับเพลานิ้วครึ่งเนาะ ต่อเยื้องขึ้นไปตัวนี้ ครับ ต่อเยื้องขึ้นไปเสร็จเนาะ พอใกล้จะถึงกระปุกเกียร์ก็ ต่อในลักษณะแบบนี้ครับ โอเคครับผม ตัวนี้เป็นช่อง service นะครับก็ อุ๊ยแน่นตึกเลย ใช้หนาๆนิดนึงนะครับตัวนี้แผ่นที่เป็นช่อง service ก็หนาๆนิดนึงเพราะว่าบางทีชิ้นงานมันกดลงมาเยอะนะครับอาจจะทำให้ช่อง service ตรงนี้ เกิดการโก่งตัวได้ครับ ตัวนี้จำเป็นเหมือนกันนะครับตัวนี้ กับที่เชื่อมเป็นตัวฝังลักษณะก็จะ โค้งๆนี้นะครับเป็นตัวที่คอยกั้นไม่ให้ชิ้นงานในช่วงที่ชิ้นงานใกล้จะหมดนะครับ อ่าจะอาจจะไหลลงเร็วเกินไปก็จะเป็นตัวต้านชิ้นงานพอดี ครับแต่ไม่อย่าไปทำชนกับไอตัวตัวการการนี่นะครับกับ การการไออะไรนะไอการที่ใช้กวาดชิ้นงานลงครับก็จะอยู่ระหว่างกลางกลางพอดีการก็ไม่ต้องใส่เยอะนะใส่แค่สามชิ้นครับ ตัวนี้เป็นเกลียว ในส่วนตัวเกลียวก็จะมาหยุด แค่ตรงปากปล่องนี่ครับสังเกตปากปล่องนะก็คือให้ทำงานแค่ถึงลำดับปากปล่องที่จะเป็นชิ้นงานไหลเข้าพอดี ครับ ครับในส่วนมุมเฉียงตัวเครื่องเนาะผมจะไม่ได้เฉียงเยอะนะครับก็จะเฉียงประมาณนี้ครับ ส่วนเพลาผมก็จะเอาขึ้นมาเกือบสุดด้านบนเลย ครับ สังเกตนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนฟันตีผมจะ ใช้แค่สามตัวนะครับสามตัว ก็จะเป็นเพลาซับนี้ ตัวนี้ ก็จะเป็นช่อง service ช่อง service นะครับ ในช่อง service ผมก็จะมีเหล็กตัวนี้ เชื่อมเชื่อมติดกับช่อง service เพื่อเพื่อกันไม่ให้ชิ้นงานมันไหลลงเร็วเกินไป ครับติดกับช่อง service แล้วก็ อ่านะครับก็จะเป็นอยู่ระหว่างกลางกับ ตัวตัวกวาดชิ้นงานครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกลียว ครับยึดต่อลักษณะแบบนี้ครับยึดลักษณะแบบนี้นะแล้วก็อีกฝั่งนึงนะครับก็จะเป็นยึดกับแผ่น แต่ใช้ตัวนี้สักสองตัวนะครับ อ่าฝั่งนี้ กับฝั่งนี้เพราะว่าแผ่นจะค่อนข้างใหญ่เนาะทีนี้ถ้าเป็นตัวตัวลักษณะแบบนี้ชิ้นเดียวอาจจะกำลังไม่พอ ลักษณะการใช้งานนะครับก็จะหมุน เลื่อนเข้าเลื่อนออก มันก็จะไปผลักให้ตัวแผ่นเนี่ยครับให้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เนาะ ครับนี่ครับลักษณะแบบนี้ ก็จะเป็นการปิดเปิดให้ ชิ้นงานนะครับชิ้นงานอ่า ชิ้นงานลงมากหรือน้อยนะครับครับก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะมีแผ่นด้านบนแผ่นนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เชื่อมติดนะครับให้มันให้ตัวได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ ลักษณะแบบนี้ ครับลักษณะแบบนี้ อ่า ก็อ่าปิดให้แคบเนาะแล้วถ้าเปิดให้กว้างก็จะหมุนในลักษณะนี้ มันก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้